ก็ขอเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องจาวจังหวัดเจียงใหม่ ไปใจ๊สิทธิ์เลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ณ หน่วยเลือกตั้งตี้ต้านมีจื้ออยู่ ก๋านเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญนะครับ เนื่องจากว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เป๋นหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตี้มีหน้าตี้ในก๋านพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ตลอดจนถึงส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ก๋านเลือกตั้งครั้งนี้ท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองบัตร บัตรใบแรก ก๋านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้เพียงหนึ่งหมายเลข บัตรตี้สอง เลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในเขตเลือกตั้งของตั๋วเองได้เพียงหนึ่งหมายเลขนะครับ